สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยววันนี้นะคะ เราหยุดออกกำลังกายกันหนึ่งวันนะคะ เราจะมาทำชาใบหม่อนกันนะคะ เริ่มจากเราเอาใบหม่อนนะคะ จากสวนของครูบีเองนะ อันนี้ปลอดสารพิษเลยนะคะ แล้วเราก็มาเด็ดใบนะคะ ใช้ที่ใบที่มันไม่แก่มากแล้วก็ไม่อ่อนมากนะคะ ชาใบหม่อนนี่มีสองแบบนะคะ มีทั้งแบบต้มสดนะ เราใช้ยอดชานะคะ เก็บไว้ต้มนะ เป็นชาสด แยกไว้นะคะ ส่วนใบที่แก่แล้วนะคะ ให้เราเด็ดออกจากกิ่งนะคะ เดี๋ยวเราจะนำไปล้างนะคะ ชาใบหม่อนนะคะ สรรพคุณของเขานะคะ จะช่วยลดน้ำตาลในเลือดนะคะ ประโยชน์เยอะนะคะ แต่ครูบีก็จำได้ไม่หมดนะพอเราเด็ดเสร็จนะ เราก็จะนำไปล้างนะคะ ยอดของมันเก็บไว้นะคะ จะเอาไปต้มเป็นใบชาสด ผสมกับใบเตยนิดนึงนะคะ จะหอมมากเลย เราจะต้มชาใบหม่อนรวมกับใบเตยเลยก็ได้นะคะ นี่แค่สาม สามกิ่งของเขานะคะ ก็ได้เยอะแล้ว เดี๋ยวเราไปล้างกันนะคะ ค่ะ เมื่อเราล้างนะคะ แล้วทิ้งให้ใบหม่อนของเราสะเด็ดน้ำนิดนึงก่อนนะคะ จากนั้นเราจะมาทำการหั่นใบชา ใบหม่อนนะคะ อันไหนไม่สวยทิ้งไปนะคะ แล้วก็ม้วนเข้าแบบนี้นะคะ เอาตรงที่มันตรงขั้วของมันทิ้งไปก่อนนะคะ จากนั้นเราซอยนะคะ ซอยไม่บางมากแล้วก็ไม่หนามาก พอเวลาที่เขาแห้งแล้ว มันก็จะหดตัวลงนิดนึง แต่ถ้าเราหั่นเล็กไป เวลาเขาแห้งเขาก็จะกรอบนะคะ กรอบไปแล้วมันจะเป็นผงนะ ไม่สวยนะคะ บางคนเขาก็มาขอ ครูบีไปต้มกินสดๆนะคะ เขาบอกว่าช่วยในเรื่องของอาการปวดเข่านะคะได้ แต่ว่า ครูบีก็ไม่รู้ว่าจริงไหมนะ ต้องลองดูนะคะ หั่นแบบนี้นะคะ เดี๋ยวครูบีจะหั่น ให้เสร็จก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนต่อไปกันนะคะ จากนั้นนะคะ เราก็จะทำการต้มน้ำนะ เพื่อจะลวกใบหม่อนนะคะ ตอนนี้น้ำของเราเดือดแล้วนะคะ ให้เราเอาใบหม่อนลงไปนะคะ ทำการลวกก่อน ลวกไม่นานนะคะ น้ำเดือดปิดฝาเลย เราลวกเพราะว่าเราจะฆ่า เชื้อโรคนะคะ พวกเชื้อรา จะทำให้เวลาเราไปตากใบชาแห้ง แล้วก็จะไม่เป็นเชื้อรานะคะ เดี๋ยวเราไปเทนะคะ พอแล้วนะคะ ในส่วนของใบหม่อน ใบอ่อนยอดหม่อนนะคะ ครูบีก็จะใส่ใบเตยลงไปผสมกันนะคะ อันนี้เราจะต้ม ชงสดๆเลยนะคะ ใครชอบน้ำตาลนะคะ ก็ใส่ลงไปได้นะคะ แต่ครูบีไม่ชอบนะคะ ใครอยาก ได้รสหวานนิดนึงก็ใส่น้ำตาลได้นะคะ เราจะทิ้งไว้ให้เดือดนะคะ เราต้มทิ้งไว้สัก ห้านาทีนะคะ แล้วเราก็ทำการ ปิดไฟนะคะ เมื่อเราลวกใบหม่อนเสร็จแล้วนะคะ เราก็ทำการ รอให้ใบหม่อนมันสะเด็ดน้ำนิดนึงนะคะ จากนั้น เราตั้งกระทะนะคะ ให้ให้ร้อนนะคะ แล้วเราก็เอาใบหม่อน เราจะคั่วใบหม่อนนะคะ ให้มัน เพื่อไล่ความชื้น ก่อนที่เราจะนำไปตากนะคะ พอเราคั่วมาสักพักหนึ่งนะคะ ใบหม่อนของเราก็เริ่มแห้งแล้ว จะเริ่มสะเด็ดน้ำ พอมันไม่มีน้ำ สะเด็ดน้ำแล้ว เราก็ปิดไฟได้เลย ส่วนใบชาสดที่เราต้มไว้นะคะ เริ่มหอมฉุยแล้ว พอเริ่มมีสีเหลืองเราก็ปิดเหมือนกันนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนต่อไปนะคะ เมื่อเราคั่วใบชาเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะเอามาลงภาชนะที่เราจะนำไปตากนะคะ
ก็ขอกลับมาที่หน้าจอเลยแล้วกันนะครับสำหรับอินเวอร์เตอร์ตัวนี้นะครับที่จะใช้ในการทดสอบก็จะมีแบตเตอรี่ลิเธียมฟอสเฟต
ตากสักสองแดดนะคะ สองถึงสามแดดนะคะ วันไหนแดดแรงๆนะคะ
ฟอสเฟตส่วนมากก็จะใช้อยู่ สิบหก เซลล์
ให้ใบชาแห้งสนิทนะคะ แล้วเราก็จะนำมา บรรจุใส่ถุงเก็บไว้นะคะ
ขนาดสี่สิบสองโวลต์
เก็บไว้ชงดื่มค่ะ
เซลล์เท่านั้นขนาดสี่ร้อยแอมป์
อันนี้เป็นใบชาที่ครูบีตากไว้แล้วนะคะ มันก็จะกรอบเริ่มกรอบแล้วนะคะ
โมโนห้าเซลล์
เราจะรู้ว่ามันใช้ได้ไม่ใช้ได้นะ เราลองบี้ดูนะคะ ถ้ามันเริ่มละเอียดแบบนี้ได้แล้วนะคะ มันเริ่มกรอบได้แล้ว เราก็ใช้ได้แล้วนะคะ เดี๋ยวครูบีจะมาบรรจุถุงกันนะคะ เดี๋ยวเรามาบรรจุถุงกัน
ขนาด สิบหก
จากนั้นนะคะ ให้เราหาขวดโหล ที่เราไม่ใช้แล้วหรือว่าขวดโหลที่เราซื้อมาใหม่ก็ได้นะคะ แล้วเอาถุงพลาสติกนะคะ รองเข้าไปในขวดโหลนะคะ แล้วก็ทำการเอาใบชาของเราลงไปนะคะ
ออกมา เจอที่โหมดนี้จะได้ตั้งค่ากันง่ายๆเอาละแต่ผมเป็น สิบห้าเซลล์เราจะมาดูกันนะครับ
แบบนี้
กดปุ่ม Enter ค้างไว้ครับ ไปเรื่อยๆ ตรงนี้ที่หนึ่งครับเป็นโหมดการใช้งาน ตรงนี้
เก็บไว้ได้นานนะคะ
ว่าเป็น
เก็บไว้ได้เป็นปีเลยนะคะ
ใช้ไฟจากโซลาร์เซลล์เป็นหลักครับหลังจากนั้นเมื่อเป็นนะครับก็จะใช้ไฟจากการไฟฟ้า
บางคนอาจจะมัดปากถุงนะคะ เพื่อไม่ให้อากาศเข้า
แบตเตอรี่จะทำงานก็ต่อเมื่อ
แต่ของเรานะคะ
จริงๆไม่มี
ใช้แบบนี้เลยนะคะ ครูบีใช้ขวดโหล แก้วกับขวดกาแฟเก่าค่ะ
ในโหมดนี้นะ
แค่นี้นะคะ เราก็ได้ชาของเราไว้กินเองแล้วนะคะ แต่ถ้าใครไม่มีกล่องนะคะ ไม่มีกระปุกเนาะ เราอาจจะใช้แบบนี้ก็ได้นะคะ เนี่ย
ใช้แบตเตอรี่
เอาถุงพลาสติกใส่ตรงในถุงพลาสติกแล้วก็รัดหนังยางไว้ให้แน่นๆนะคะ ไม่ให้อากาศมันเข้านะคะ หรือว่าใครจะไปหา ถุงน่ารักน่ารักนะคะ ถุงฟอยล์นะคะ หรือถุง แบบมีซิปอะไรแบบนี้นะคะ เอ่อ <coughs> ทำถุงเล็กๆเอาไปเป็นของฝากก็ได้นะคะ ของฝาก เอ่อ
ผม
เราไม่ต้องซื้อหานะคะเราทำเองได้นะคะ
ในวันที่ยี่สิบเอ็ดนะครับเป็น
อันนี้เป็นชา
สี่หก
ที่เราต้มสดไว้เมื่อกี้นะคะ
สองหกตรงนี้ครับต่ำสุดอยู่ที่สองจุด
ถ้าใครไม่ชอบกากนะคะ
ศูนย์หกหนึ่งบาทเนาะ
ก็ใช้ที่กรองมากรองได้นะคะแต่ครูบีจะชอบแบบว่า
ถือว่าราคาแบตเตอรี่จากตัว แบตเตอรี่
original นะคะ กินได้เลยนะคะ หอมมากเลยค่ะ
ยู ดี เอส
หอมทั้งกลิ่นใบเตยนะคะ
เราจึง
แล้วก็กลิ่นใบหม่อนนะคะ
สอง จุดแปดครับก็
โอเค เดี๋ยวขออนุญาตไปดื่มชาก่อนนะคะ
แบตเตอรี่
เจอกันใหม่นะคะสวัสดีค่ะ
นะรวมได้ ผมก็ได้